การบุญนั้นย่อมหาเหตุด้วยประการทั้งปวงหากในเมื่อมีเหตุอนใดพอที่จะทาบุญได้ก็ยกเหตุอนั้นขึ้นมาก็ประกอบบุญเอาบุญเป็นหลักอันนี้ไม่ใช่ว่าทําลมลแรลงัลงๆไม่รู้เรื่องรว้รล่าเอาบุญเป็นหลักเขาว่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาทำบุญได้ไม่มีเหตุเลยนะก็รู้สึกมันดูกระไรอยู่ก็เลยหานโยบายโดยอาศัยเหตุคือตุ๊กาตาแป้งของร้านหล่นแตกกันนั้นเ่งก็เลยทําบุญต่อนี่เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ตำหนิหาว่าเป็นคนทําอะไรไม่รู้เรื่องลวงล่าเหตุอันที่จะก่อขึ้นึ่งบุญนั้นไม่สมควรควาหมายความว่าเหตุตลบบุญนั้นไม่สมควรพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระพุทธเจ้ากลับสรรเสริญว่าหาเหตุทำบุญจะได้เพราะอยากได้บุญอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราผู้มุ่งบุญผู้หวังบุญต้องพยายามตั้งใจท่านผูดด้ใดมาทําบุญณะทีนี้ทางคณะแม่ชีก็ไม่เคยถอย อุตส่าห์พยายามประกอบอาหารหวานข้าวเท่าที่ตัวเองจะกระทําได้แล้วก็อุทิศความดีที่ตัวเองประกอบนั้นเพื่อบุญกุศลแล้วก็ถาวายแด่พระผู้มีพระเจ้าอยู่เสมอก็เป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสในเกรตนาและการกระทํานั้นอันเนี้ยผู้ที่เป็นเจ้าภาพศรัทธานั้นก็สะดวกสบายเพราะอาศัยแม่ข้านางชีและผู้ประพฤติธรรมนั้นเป็นผู้ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ก็ทาให้ได้รับความสะดวกในการบําเพ็ญความดีก็เป็นสิ่งที่น่าอนโมธนาสาธุก,การอันนี้ขอให้พยายามเถอะเรื่องบุญกุศลแต่โดยมากเรื่องบุญกุศลนี้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ธรรมดานี่ยังไม่ค่อยมีคุณค่าอนักนะเพราะตอนที่เราตัดสินใจวเวลาตายแน่เนี่ยมีคุณค่าอะลเกินคือเป็นสิ่งยึดเหดนี่ยวจิตใจเนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะก่อนเราจะออกจากร่างหรือเราจะตายเนี่ยถ้าเราไปเกาะในความดีได้ คืออารมณ์ที่ดีเนี่ยจิตไปยึดเอาอารมณ์ที่ดีมาเป็นอารมณ์คู่ของใจในระยะนั้นเราจะต้องไปเกิดดีถึงสุขได้ถ้าเกิดนึกติดในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็จะก่อให้ไปตกนรกได้เพราะฉะนั้นเรื่องการทบุญกุศลจึงจําเป็นทําให้ชินจิตมันจะเคยต่อความดีพระพุทธเจ้าจึงสอนในหลักอนุสติสิมีหลักคาว่าจาคานุสติให้ระลึกถึงเรื่องการบริจาคของตัวเอง ศีลานุสติและลึกถึงการรักษาศีลของตัวเองเทวตานุสติและลึกถึงความเป็นเทวดาของเทวดาว่าก่อนจะเป็นเทวดาได้ไม่ใช่ทําชั่วเป็นเทวดาได้เพราะความดีประกอบความดีให้นึกถึงทางที่เป็นเทวดาแล้วก็จะประกอบความดีอน,นั้นอันนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าคุ้นเคยต่อการระลึกถึงความดีอยู่เสมอและเมื่อเราจะจากล่างคือความตายมาถึงนั้น เราจะได้ลึกถึงความดีเนี่ยอย่างไวเกออาะในความดีและจะได้สุขติภพแน่นอนอันนี้เพราะนั้นเราต้องพยายามฝึกทำให้ใจของเรานี่คุ้นลึกเคยต่อความดีไว้เสมอแล้วเรามีโอกาสจะต้องเข้าสู่สุขติภพคือสวรรได้ร้อยเอันนี้เพราะนั้นก็ขอให้ตั้งใจทุกท่านกันแล้วกัน